สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าจะไปตลาดค่ะ ตอนนี้จะมาตลาดปากน้ำนะคะพี่น้อง ตลาดปากน้ำจ้า มาซื้อของ
คอส112
หา
ไม่น้องต้องใช้ระบบการเนี่ย
ตอนนี้ก็ถึงตลาดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แต่กำลัง จะย่างข้ามถนนไปฝั่งทั้งตลาดค่ะ แต่ก็ถึงตลาดแล้วตรงนี้ ทางเข้าตลาดค่ะพี่น้องมาทางเข้ามันมีสองทางเนาะทางท่าเรือกับทางเข้าบางค้องอะนะคะ ตลาดบางค้องนะพี่น้องจ๋า กับตลาดปากน้ำมันก็คือกันล่ะค่ะมันติดกันเนาะข้ามถนนกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้ามถนนเข้ามาฝั่งตลาดแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ข้างในตลาดค่ะ คือตลาดบางค้องค่ะ เดี๋ยวย่างหาซื้อผักซื้อของอยู่ตลาดบางค้องก่อนแล้วก็จะย่างข้ามถนนไปซื้อ หน่อไม้อยู่ที่ตลาดปากน้ำอีกหน่อไม้จะซื้อหน่อไม้ไปแกงพี่น้องจะเฮ็ดหน่อไม้แกงกินค่ะมื้อนี้ ชมบรรยากาศตลาดไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ซื้อแครอทก่อนค่ะ ซื้อแครอท
จ้าร้านบรรยากาศจ้า
นะคะ
เลือกได้เลยเลือกได้เลย
ตรงนี้ขายเท่าไหร่
20 บาทจ้ะแม่3 อย่าง 50นะจ๊ะ7 อย่างให้100จ้า7 อย่างเลย เลือกได้นะจ๊ะเลือกได้รวมได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวนะคะ เอาอีก
20 บาทจ้ามาทางนี้จ้า
ผักชีลาว ผักชีใบเลื่อย
แล้วก็อะไรอีกจ้าอันนี้ของใคร ของแม่เหรอ40 บาท
ใช่กำได้ไหม
40 บาทค่ะได้20 3 อย่าง 50พอที่มาลาเด นะ แบงไม่เอาเท่าไหร่จ้า เอาไปเจ้า ไอ้นั่นโลละ60ใช่ไหม 4 5 6 5 105 บาทพี่ มี5 บาทไหมจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถุงนี้ค่ะ
55จ้า
เท่าไหร่นะคะ
55
อ่า
10 บาทจ้ะแม่
จ้ะ
เติมได้โลนได้นะจ๊ะ3 อย่าง 50เอาเท่าไหร่แม่70 บาท
ได้แล้วพี่น้อง
ได้แล้วค่ะ
ไก่
40 บาท 40 บาท
เอาผัก เอาแค่นี้ละค่ะ อันนี้ขายยังไงคะ
ขีดละ15 3 ขีด 40จ้ะ
เอา3 ขีด
เอาคะน้าอีกต้นหนึ่งค่ะ สองอย่าง80 บาทค่ะอย่างละ40
จ้ะ โอ้ปลา
ไม่ใช่นี่เดียว เอ้วันนี้มากี่เข่งเข่ง
พวกเขาใช้สีชมพูเป็นสีรองพื้น และทาสีแดงสดทำให้
เดี๋ยวสิว่าแม่ค้าเสี่ยงหลายแม่ค้าบ่ได้เสื่องเลยแม่ค้าอยากขาย
มีหน่อไม้ต้มบ่จ้ะ
หมดแล้วหน่อไม้ละนอ
เบิดแล้ว อืม
แต่นอสดนอสดก็จะเหลือจังนอ ค่ะ
หน่อไม้ เอาพี่น้อง เอาสอง
50 บาทค่ะ
อันนี้ถุงจักบาท
ถุงละ 50 บาท ไข่เต็มท้องไอ้น่ะ
ไข่บ่
แม่น ดีพึ่งแดดนะ ไข่เต็มท้อง
เอา
ยังไม่โลแม่ ยังไม่โล ได้ เป็น 40 บาทค่ะ
ไหนอะ ประพันธ์ เออ เห็นแล้วนะ
ฮอดบักทันพี่น้อง
เข้าไปดิ
ปลาเผากะทิก็มี
ขายไงอ่ะ เออ พร้าวที่ขายไง
อันนี้ถุงหนึ่ง เดี๋ยวได้จ้ะ ได้แล้ว
สามหน่วยแซ่บอ่ะ ใกล้กันแล้วได้หลาย
น้ำยานาง น้ำยานางถุงหนึ่งจ้า เดี๋ยวด้วยค่ะ
70 บาทค่ะ อ๋อ มันยังไม่ได้ตัวนี้ของหวานเจี๊ยบเลยค่ะ หวานหวาน 90 บาท ถ้าไม่เป็นเอามาคืนหนูเลย หนูคืนตังค์ให้ จ้า จ้า เราตักเปลี่ยน เราตักเปลี่ยน ของมะเขือถุงละ 5 บาท มีอยู่หรือเอาให้กันนั่นล่ะ มีหรือเอาให้
อุ้ย นี่แพ้วมาแค่
ของ 94 กับ 70 160 บาท ข้าวเหนียวใหม่
จ้า เอาเลยค่ะ
เอาบักเสียนเนี่ยถุงคนสวย แยกมาเด้อ แยก แยกบอก อันนี้แก้วนี้มีหยังแน่ เดียว อย่างเดียว
ใส่น้ำกันโลด ใส่น้ำกันโลด
เป็น 50
มีบักอือน้อยป่ะจ้ะ
หน่อยมีค่ะ
มีบ่
มัน 50 คนหัว เอา ขอโทษจ้า มีผักเสี้ยนดองจ้ะ
อือน้อย
อันนี้โลละ 20 ลูกหนึ่งก็ประมาณ นี่นะป้ามาซื้อตอนมันลง ตอนแรกๆ หนูมา
อันนี้น้อยสุดแล้วบ่
เพราะว่าป้าไม่มานานแล้วเนี่ย
เอาหน่วยนี้แล้ว หน่วยนั้น เอาหน่วยนี้ มาอื้อหน่อย
มาร่วมเลยแกจะบาทนะ 33 บาท
โดน ซ้ำนี่ล่ะค่ะ
จ้า
มาบ่ทันนะ นึกว่ามีหน่อไม้ต้ม
แล้วแต่มื้อมัน บางมื้อก็เบิดไว บางมื้อก็บ่ได้ขายเลยนะ
โอ้
มื้อก็เบิดจ้ะ
แล้วแต่มื้อติ
83 93 100 313 163 บาทจ้า
163 อ่ะ ปึ๊บ
37 บาทจ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ บ่ได้เอาเห็ดเนาะ เห็ดฟงเห็ดฟางบ่ได้เอาไปเก็บ
อันไปเอาทั้งผุ่นมาก่อนแหม เสียดายอยู่ ไม่เห็นอยู่หม่องนี้
มื้อหลัง มื้อหลังยาม
เออ มื้อหลัง มื้อหลัง
มื้อหลัง มื้อหน้า มื้อหน้า
<laughs>